บทที่ยี่สิบหก พอเลยเห็นภาพไฟอุ้มคุณแพร หญิงมีอายุผู้เป็นพี่เลี้ยงของคุณหญิงจำปา ก็เบิกตากว้าง อ้าปากค้าง เหงื่อแตกพลั่ก รีบพาร่างซึ่งค่อนข้างสมบูรณ์ของแก ตรงไปหาเด็กทั้งสอง ทั้งๆที่มั่นใจว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นกับคุณแพร แกก็ยังอดคิดไม่ได้ว่า เฮ้ย ดูช่างไม่หลาบจำเสียเลย ครั้งนั้นยังหลังลายเป็นริ้ว มาครั้งนี้ไม่ยิ่งกว่านั้นหรือ ถ้าบังเอิญใครมาเห็นเข้า มันงามอยู่เมื่อไหร่ นั่นเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ คุณนมส่งเสียงถาม ตั้งแต่ตัวยังไปไม่ถึง พลางเหลียวซ้ายแลขวา อย่างเกรงผู้อื่นจะมาแลเห็นเข้า ครั้นเดินเข้ามาใกล้ แกจึงได้สังเกตว่าไฟไม่ได้สวมเสื้อ และที่ข้อเท้าข้างขวาของคุณแพร มีผ้ารัดแน่น เท้าทั้งคู่เปล่าเปลือย รองเท้าแตะไม่รู้ว่าอันตรธานหายไปไหน คุณแพรของแกจะต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ข้อเท้านั้น ไฟจึงต้องอุ้มมา ดูเหมือนคุณแพรร้องไห้ เอ๊ะ คุณแพรไปถูกอะไรมาคะ พอได้ยินคำถามประโยคนี้ เด็กหญิงแพรทองก็สะอื้นออกมาแผ่วๆ น้ำตาไหลพรากพรูหนักขึ้น คุณนมแลเห็นเช่นนั้น จึงมองดูไฟเป็นเชิงถาม อย่างร้อนใจไม่สบายใจ คุณแพรถูกงูกัดขอรับ ไฟตอบ คุณนมทำท่าเหมือนจะเป็นลมล้มพับไปในฉับพลันทันทีที่ได้ยินไฟ ที่ได้ยินคำตอบของไฟ คุณแพรถูกงูกัด แกแข็งใจทวนถาม ขอรับ ไฟตอบอย่างนอบน้อม เขาอ่านความรู้สึกของคุณนมออก จึงพูดต่อไปให้แกคลายจากความวิตกทุกข์ร้อน และเป็นการปลอบคุณแพรซ้ำไปในตัว งูที่กัดคุณแพรเป็นงูเขียวธรรมดานะขอรับ ผมดูดพิษออกแล้ว คงไม่เป็นอะไรมาก ไปฉีดยาเสียก็หาย แน่ใจหรือว่าเป็นงูเขียวธรรมดา แน่ใจขอรับ ไฟยืนยันเสียงหนักแน่น คุณนมค่อยใจชื้นขึ้น แต่กระนั้นก็ยังไม่วายตำหนิไฟว่า เราไปด้วย น่าจะดูแลคุณแพรให้ดี มีอย่างที่ไหนปล่อยให้งูกัดเธอได้ ไฟหน้าสลด นมอย่าไปโทษไฟเลยค่ะ แพรไม่ระวังเอง เออ แพร แพรจะตายไหมคะ คุณแพรรีบป้องกันไฟไว้ พร้อมกับถามถึงตนเสียงเครือสะอื้น ไม่ตายหรอกค่ะ แม่คุณของนม แกละล่ำละลักบอก พร้อมกับเรียบเคียงถามว่า มันเจ็บ มันปวดมากไหมคะ แพร แพรตอบไม่ถูกค่ะ ไปรีบอุ้มคุณแพรไปที่เรือนแล้วก็ไปเรียนให้คุณรู้ทราบ คุณนมออกคำสั่งไฟจึงรีบเร่งฝีเท้าตรงไปยังเรือนพักของคุณนมตามคำสั่งนั้นขยับปากจะถามว่าอุ้มคุณแพรเลยไปที่ตึกใหญ่เสียทีเดียวไม่ดีหรือแต่ก็ไม่กล้าถามพออุ้มคุณแพรไปพักที่เรือนพักของคุณนมแล้วเขาก็รีบไปรายงานอัคคนิรุธบนตึกอย่างรีบด่วนอีกครู่ใหญ่ต่อมาข่าวคุณแพรถูกงูกัดก็แพร่สะพัดไปทั่วราชภักดิ์ทุกคนวิ่งวุ่นหยิบฉวยอะไรแทบจะไม่ถูกในที่สุดทั้งท่านเจ้าคุณและคุณหญิงก็รีบพาแพรทองไปสถานสวภาโดยมีอัคคนิรุธเป็นผู้ขับรถไปให้ ทั้งๆที่เขาเฝ้าปลอบคุณนมว่าคุณแพรไม่เป็นอะไรมากแต่ตนเองกลับกระวนกระวายไม่เป็นสุขห่วงใยเด็กหญิงผู้นั้น สารพัดปรารถนาให้ทุกคนกลับมาโดยเร็วเพื่อจะได้รู้ข่าวของคุณแพร ไฟได้แอบไปเตร่อยู่แถวมุมตึกเพื่อคอยดูรถที่จะแล่นเข้ามาในราชภักดิ์ เมื่อเขาไม่สามารถจะใจเย็นรอฟังข่าวอยู่บนเรือนได้ไฟได้รออยู่จนกระทั่งรถของบ้านราชภักดิ์แล่นกลับมาเขาถอนใจอย่างโล่งอกเมื่อเห็นทุกคนกลับมาครบและมีสีหน้าดีขึ้นไปตามกันแต่คุณแพรยังไม่ยอมเดินคงให้อัคคนิรุธอุ้มลงจากรถและอุ้มขึ้นไปบนตึก ภาพเด็กหญิงแพรทองซุกซบใบหน้ากับทรวงอกของอัคคนิรุธราชภักดิ์นั้นเป็นเหตุให้ไฟเขี้ยวเสือบังเกิดความรู้สึกประหลาดขึ้น วูบหนึ่งซึ่งเขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนนั่นก็คือรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ในตัวคุณแพรเพราะเธอไม่เคยแสดงกิริยาเช่นนั้นกับเขาเมื่อเขาอุ้มเธอพร้อมกันนี้ไฟได้แอบสารภาพกับตนเองว่าเขาหวงแหนคุณแพรไม่อยากเห็นเธอออดอ้อนประจบประแจงใครนอกจากเขาเขาอยากรับใช้ทำทุกอย่างให้เธอแทนทุกคน คุณแพรคงปลอดภัยแล้ว เขาคิดจิตใจมัวหมองไม่แจ่มใส แทนที่จะกลับเรือนพักเขากลับย้อนไปที่ต้นมะม่วงทวายต้นนั้นปีนขึ้นไปเก็บมาพวงหนึ่งเมื่อคิดว่าน้ำปลาหวานของคุณแพรจะได้ไม่เก้อแต่พอเก็บมาแล้วก็มีปัญหาอีกว่าใครจะเป็นผู้นำไปให้คุณพร หรือหรือให้คุณแพร เรื่องที่จะนำไปให้ด้วยตนเองนั้นเห็นจะไม่ต้องคิดเพราะคุณนมได้สั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้เขาขึ้นไปวุ่นวายบนตึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งขึ้นไปหาเด็กหญิงทั้งสอง นำไปให้คุณนมก็แล้วกัน ไฟบอกตนเอง เขาเตรียมบอกให้คุณนมเป็นผู้จัดการ ครั้งแรกไฟจัดแจงจะเข้าไปพบคุณนมในห้อง แต่พอเห็นรองเท้าแตะฟางแปลกตาที่วางอยู่หน้าห้อง เขาก็รู้ทันทีว่าคุณนมกำลังมีแขก จึงนำมะม่วงไปเก็บเสียก่อน รออยู่จนเวลานานพอสมควร ไฟก็ได้ไถลออกมาดู แขกของคุณนมกลับไปหรือยัง ยังไม่ทันที่ไฟจะเดินผ่านหน้าห้องนั้น เท้าที่กำลังจะก้าวเดินของเขาก็ต้องชะงักงันอยู่กับที่ เพราะเสียงที่พูดไม่ค่อยเบานัก ซึ่งดังออกมาจากห้องพักผ่อนของคุณนม นม อย่าลืมนะ ยายแพรโตแล้ว ไม่ควรให้เจ้าเด็กไฟนั้นมาแตะต้องเนื้อตัว นี่หากยายแพรไม่ถูกงูกัดแล้วก็เกิดเรื่องใหญ่แล้ว แต่ไฟคงไม่กล้าอุ้มคุณแพรหรอกค่ะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณนมพูดเสียงอ่อน ถึงจะอุ้มยายแพรก็คงไม่ให้อุ้ม ฮึ หากเป็นยายพรของฉันแล้วก็งูกัดก็ให้กัดไป เห็นจะไม่ยอมให้เจ้าเด็กไพร่และสกุลลุนชาตินั่นมาแตะต้อง คำพูดตอนท้ายของคุณจำปีทำให้สีหน้าของไฟเป็นสีเข้ม ดวงตาเป็นประกายวาวโรจน์ คำหนึ่งก็ไพร่ สองคำก็ไพร่ คุณจำปีนี้ช่างมีอะไรหลายอย่างคล้ายคุณยุทธ หรือจะให้ถูก อายุธมีอุปนิสัยใจคอถอดมาจากบิดาและป้าของเขารวมกันนั่นเอง ถ้าเจ้าเด็กนี่อยู่ในราชภัฏต่อไป ยายแพรเป็นสาวแล้วก็ไม่แน่นักว่าความหวังของน้องเขยฉันจะสำลิดผล ฉันอยากจะเห็นวันนั้นเสียจริงๆ พอพูดจบไฟก็ได้ยินคุณจำปีหัวเราะเสียงแหลม ซึ่งเขาจะมั่นใจว่าหล่อนกำลังหัวเราะเยาะผู้ที่กล่าวขวัญถึง ไฟยอมรับว่าเขาเกลียดคุณจำปี แต่เขาชอบคุณพร ทั้งที่เธอเป็นธิดาของหล่อน เพราะถึงเธอจะเจ้าแง่แสนงอน เอาใจยากอย่างไร คุณพรก็ยังแตกต่างกว่ามารดาของเธอ แม้จะเป็นคนถือตัว เธอก็ไม่เคยเหยียบย่ำใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขา เธอนับว่าเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเธอ เช่นเดียวกับคุณแพร อยากรู้ว่าคุณจำปีหมายถึงอะไรหนอที่ว่าหากเขาอยู่ในราชภัฏต่อไป จนคุณแพรเป็นสาว ความหวังของพญาบริรักษ์ราชภัฏอาจไม่สำฤทธิ์ผล เสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นห่างไปไม่มากนัก ไฟก็ได้ยินเสียงอัคคนิรุธร้องถามถึงเขากับคุณนม ไฟอยู่หรือเปล่าจ๊ะนม ดูเหมือนจะอยู่ค่ะ เสียงคุณนมตอบ แล้วก็แล้วก็ส่งเสียงเรียกเขา ไฟ ไฟ ขอรับ เขาขานรับพร้อมกับเดินออกไปพบคนทั้งสอง ซึ่งพอแลเห็นเขาอัคนิรุธก็รีบบอกว่า จัดแจงแต่งตัวเข้า เดี๋ยวไปโรงพยาบาลด้วยกัน พอได้ยินคำว่าโรงพยาบาล ทั้งไฟทั้งคุณนมต่างใจคอไม่ดีไปตามกัน นึกไปถึงแพรทองทันที คุณรุธ คุณแพรเป็นอะไรไปเหรือครับ เปล่า แพรปลอดภัยแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรหรอก ฉันจะพาแกไปฉีดยาป้องกันพิษงู แพ้แกดูดพิษมันออกจากแผลของแพรไม่ใช่หรือ คุณนมถอนใจอย่างโล่งอกเกี่ยวกับคุณแพร หันมาห่วงใยไฟแทน ใช่ครับ แต่ผมไม่เป็นอะไร ไม่ต้องฉีดก็ได้ เขาพูดอย่างเกรงใจ อย่ามัวพูดมากเลย ไปแต่งตัวเข้าเถอะ สวมเสื้อตัวเดียวก็พอ คราวนี้อัคนิรุธออกคำสั่ง คุณนมจึงช่วยสำทับว่า ไปสิ อย่ามัวโอ้เอ ไฟจำต้องปฏิบัติตามคำสั่งนั้น เขารีบเข้าไปสวมเสื้อเชิ้ต คาดเข็มขัดให้เรียบร้อย และไม่นำและไม่ลืมนำมะม่วงที่เขาเก็บไว้ติดมือออกมาด้วย ผมเก็บมาให้คุณแพรกับคุณพรครับ เขารายงานเด็กหนุ่ม ผู้สูงกว่าทั้งวัยและฐานะด้วยเสียงอ่อนโยน เดี๋ยวเอาติดรถไปด้วยก็แล้วกัน ขากลับค่อยเอาไปให้ยายแพรกับยายพร ไปกันเถอะ อัคนิรุธพยักหน้าชวน พร้อมกับออกเดินนำหน้า แต่ก่อนที่จะเดินผ่าไป เขาไม่ลืมหันไปบอกคุณนมว่า ไปก่อนนะจ๊ะนม เดี๋ยวจะเอาไฟมาส่ง ไม่ต้องห่วงหรอก ค่ะ ไฟเดินถือพวงมะม่วง ตามหลังอัคนิรุธไปห่างๆ ก่อนถึงรถที่จอดอยู่ อัคนิรุธได้เป็นฝ่ายชวนสนทนาขึ้นว่า นึกถึงแพรแล้วยังขำไม่หาย ดูช่างกลัวตายเสียจริงๆ ไม่ยอมทำอะไรทั้งนั้น สงสัยว่าจะต้องหยุดเรียนหลายวัน เออ รู้ไหมว่าแพรเป็นห่วงแกมาก คำพูดตอนท้ายของอัคนิรุธราชภักดิ์ที่ว่า รู้ไหมว่าแพรเป็นห่วงแกมาก นี้เป็นเหตุให้ดวงตา คมคู่กว้าง ซึ่งมีสีเกือบดำสนิทของผู้ฟัง เป็นประกายสว่างวาบ หัวใจเต้นแรง คุณแพรเป็นห่วงผม เรื่องอะไรหรือครับ บังคับเสียงให้เป็นปกติเมื่อเลียบเคียงถาม เรื่องที่รู้จากหมอว่าผู้ที่ดูดดูดพิษงูออกจากผู้ที่ถูกงูกัดนั้น อาจเป็นอันตรายหากภายในปากมีแผล เพราะพิษของงูจะซึมแทรกเข้าไปในแผลนั้น ผู้พูดหยุดหัวเราะก่อนจะพูดต่อไปว่า ยายแพรเร่งให้ฉันมารับตัวแกไปหาหมอ แทบหายใจหายคอไม่ทัน ไฟยิ้ม หัวใจพองโต เอิบซ่านไปด้วยความปลื้มปิติ เมื่อล่วงรู้ว่าคุณแพรไม่ลืมเขา ถึงแม้ว่าเธอกำลังหวาดกลัวความตาย ไปตามประสาเด็กใจอ่อนไหวสักเพียงใดก็ตาม เพียงแค่นี้ ไฟก็ชื่นใจแล้ว เขาไม่ต้องการสิ่งใดอีก อย่าว่าแต่งูเขียวเลย ต่อให้งูพิษร้ายแรงสักเพียงใด เขาก็ต้องช่วยคุณแพร แม้พิษของมันจะมาสู่ตัวเขาแทนก็ช่าง ขอให้คุณแพรปลอดภัยเถิด พูดถึงยายแพรแล้วยังขำไม่หายเรื่องใจเสาะ กลัวตายแล้วต้องยกไว้ให้ กลัวตัวเองจะตาย กลัวแกจะตาย ยุ่งไปหมด ยิ่งได้รับฟังคำบอกเล่าของอัคนิรุธ ไฟก็ยิ่งปรารถนาจะได้พบเด็กหญิงแพรทองพัชระพจนาถ เพื่อบอกเธอว่าทั้งเขาและเธอจะไม่มีวันตาย เพราะการที่เธอถูกงูกัดในวันนี้เป็นอันขาด หากมีเขาก็พร้อมที่จะแลกความตายจากเธอมาเป็นของเขา หากมันเป็นไปได้ การถูกงูกัดครั้งนี้ทำให้แพรทองต้องหยุดเรียนหนึ่งสัปดาห์เต็ม พรทิพย์จึงกลับไปโรงเรียนคนเดียว หลังจากที่งูกัดแล้ว ทางท่านเจ้าคุณและคุณหญิงบริรักษ์ราชภักดิ์ได้มีคำสั่งให้ช่างตัดหญ้าทางด้านหลังตึกให้เรียบ และไม่ให้แพรลงไปข้างล่าง โดยเฉพาะในสวนหลังตึก จุดมุ่งหมายอันแท้จริงก็คือ ไม่ต้องการให้แพรทองพบปะพูดจากับไฟ ความรู้สึกจะได้ห่างเหินต่อออกไปจากกันทีละน้อย ซึ่งเมื่อนานวันเข้าก็อาจกลายเป็นคนแปลกหน้าต่อกันไปในที่สุด ถึงแม้จะอยู่ภายในราชภักดิ์เช่นเดียวกันก็ตาม ด้วยเหตุนี้ไฟจึงไม่มีโอกาสพบเห็นคุณแพรอีก นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ ถึงแม้เธอจะไม่ได้ไปโรงเรียน เขาก็ได้แต่เลียบเคียงสอบถามข่าวคราวของเธอจากคุณนม ทางด้านเด็กหญิงแพรทองก็ทำนองเดียวกัน ฉะนั้นคุณนมแพ้วจึงเป็นบุคคลผู้เดียวที่รู้ว่าเด็กทั้งสองมีจิตใจจดจ่อและลึกถึงซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา อันเป็นเหตุให้แกเพิ่มความวิตกหวาดหวั่นต่อเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตมากขึ้น จริงอยู่ ขณะนี้เดี๋ยวนี้ความรู้สึกที่มีต่อกันของเด็กทั้งสองยังบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เมื่อไฟเป็นหนุ่มฉกรรจ์กว่านี้ แล้วคุณแพรเป็นสาวเล่า ใครจะกล้ารับรองว่าความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งจะไม่ติดตามมาในเมื่อความสัมพันธ์ทางใจของคนทั้งสองได้มีต่อกันแนบแน่นลึกซึ้งเพราะไฟได้สารภาพกับแกมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขารักเอ็นดูคุณแพรมากกว่าคุณพร ด้วยคุณแพรเป็นเด็กกำพร้าเช่นเดียวกับเขาส่วนคุณแพรของแกคุณนมรู้ว่าไฟอยู่เหนือพี่ยุทธด้วยซ้ำไปแต่แกไม่แน่ใจสำหรับพี่รุธเพราะราชภักดิ์ผู้นั้นเป็นบุคคลที่คุณแพรบูชารักใคร่ วันนี้ตอนสายพอคุณนมขึ้นมาอยู่ดูแลคุณแพรของแกแทนนางสาวชื่นซึ่งขออนุญาตไปเยี่ยมญาติแพรทองก็ยิ้มอย่างยินดี ไฟไปโรงเรียนแล้วเหรอคะ ไปแล้วค่ะ รอบถอนหายใจยาวก่อนที่จะตอบ วันนี้แพรมีขนมให้นมทานแล้วก็ฝากไปให้ไฟด้วย เธอบอกเสียงใส ขนมอะไรคะ แกถามอย่างเสียไม่ได้ ขนมปังกรอบค่ะพี่รุธซื้อมาให้แพรเมื่อเย็นวานนี้ เมื่อคุณรุธเธอซื้อมาให้คุณแพรคุณแพรก็เก็บเอาไว้ทานสิคะเรื่องอะไรจะเอามาเที่ยวแจกจ่ายเสียหมด หญิงมีอายุทำเป็นพูดอย่างหวังดี โธ่ขนมปังตั้งหีบเบ้อเร่อแพรทานคนเดียวกี่ปีถึงจะหมดละคะแพรไม่ได้แจกคนอื่นสักหน่อยแพรแบ่งให้คุณนมกับไฟทานเท่านั้น ขนมปงขนมปัง ไม่ชอบทานหรอกค่ะ แต่แพรอยากให้นมลองทานค่ะของเขาอร่อยมากไฟยังชอบทานเลยค่ะ แพรเคยแบ่งไปให้ไฟทานนมต้องลองทานแล้วก็ฝากไปให้ไฟด้วยนะคะ นะคะ ทอดเสียงออดอ้อน จบบทที่ยี่สิบหก